สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่องของโฆษณาบน Facebook นะครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่พวกเราอยู่บ้านกันเนาะ เพราะฉะนั้นเราก็มักจะเข้าเว็บสั่งอาหารสั่งของใช้ออนไลน์นะครับ ซึ่งเว็บที่ผมเข้าก็คือตัว Lotus นะครับ ช้อปปิ้งออนไลน์นะครับ ครับ ตัวนี้ครับ ซึ่งพอเข้ามานะครับ แล้วผมกลับไปที่ Facebook เออ เกิดอะไรขึ้นนะครับ พอผมกลับไปที่ Facebook นะครับ ผมไถฟีดมานะครับ ผมก็มาเจอโฆษณาของ Freshket นะครับ ซึ่งได้เสนอการสั่งสินค้าออนไลน์เหมือนกับ Lotus เปียบเลยครับ ซึ่งมันก็เป็นความฉลาดของ เอ ไอ ของ Facebook นะครับ ที่สามารถ tracking ว่าเราสนใจเกี่ยวกับตัวนี้นะครับ เกี่ยวกับตัวนี้นะครับ ซึ่ง Facebook เนี่ยครับมีการติดตัวนี้ไว้นะครับ เขาเรียกว่า Facebook Pixel นะครับ ซึ่งจะจึงตัวนี้ก็คือ Lotus ติด แต่ Facebook Facebook สามารถอ่านตรงนี้ได้นะครับ เพราะฉะนั้น Facebook จะรู้เลยว่าเราเข้ามาเยี่ยมชมเว็บนี้นะครับ แล้วก็มีการสนใจพวกการสั่งสินค้านะครับ สั่งสินค้าออนไลน์ประเภทของสดด้วยซ้ำไปนะครับ คราวนี้เรามาดูกันนะครับว่าตัว Freshket เนี่ยนะครับ Target ผมได้ยังไงนะครับ ทำไมถึงส่งโฆษณานี้มาที่ฟีดของผมได้นะครับ วิธีการดูนะครับ สังเกตนะครับ ไปที่มุมมุมขวาของโฆษณาด้านบนนะครับ จะมี สาม จุดอยู่นะครับ หลังจากนั้นเราก็มาดูว่าทำไมฉันถึงเห็นโฆษณานี้นะครับ นี่ครับ เอานี้ข้อมูลของ Facebook ก็จะบอกมาว่า Freshket พยายามเข้าถึงคนที่ Facebook คิดว่าสนใจเกี่ยวกับ Big C Super Center Tesco Lotus และอื่นๆนะครับ แล้วก็คนที่ที่เป็นโปรไฟล์เนี่ยสีเขียวเนี่ยนะครับ อันแรกเป็นสีฟ้าคือ Facebook อันนี้ก็บอกว่าคนที่ระบุการศึกษาว่าเรียนปอโท เอาเฉพาะปอโทด้วยนะครับ อ่า แล้วก็ใช้ Facebook ภาษาอังกฤษเท่านั้น อ่า ภาษาอังกฤษภาษาไทยเท่านั้นนะครับ แล้วก็เอาอายุ ยี่สิบสามถึงห้าสิบห้า นะครับ แล้วก็เอาคนที่อยู่ใกล้กรุงเทพมหานครนะครับ อ่า โอเคนะ ซึ่งผมก็เข้าเกณฑ์เลยนะครับ แล้วดูซิว่า Freshket เข้าถึงใครนะครับ ที่สนใจอะไร Freshket Target ไว้ สาม อันนะครับ ก็คือ Makro Tesco Lotus Big C นะครับ เดี๋ยวเราลองไปดูความสนใจของผมนะครับ โดยกดปุ่มนี้นะครับ ตรวจสอบความสนใจของคุณทั้งหมดนะครับ พอกดปุ๊บมันจะมาหน้านี้ นี่คือหน้าความสนใจของเราทั้งหมดที่ Facebook เก็บไว้นะครับ ว่างๆเรามาตรวจสอบบ้างนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ ซึ่งผมได้ลองตรวจสอบแล้วนะครับว่า สิ่งที่ Facebook Target ไว้เช่น Makro Makro อยู่ไหน Makro นี่ นี่ครับ เกี่ยวกับ Makro นี่ใช่ไหมครับ คุณมีการกำหนดลักษณะ อ่า Facebook กำหนดลักษณะความสนใจของคุณ เพราะว่าคุณเคยเข้าไปคลิกโฆษณาบนเพจเขา นะหรือเกี่ยวข้องกับเพจ Makro อ่า นะครับ Makro แล้วอะไรอีกที่เขา target นะครับ Tesco Lotus เดี๋ยวผมขอไปดู Tesco Lotus นิดนึง Tesco Lotus นะครับ เกี่ยวกับเพจนะเห็นไหมเพจหรือเว็บไซต์นั่นแหละครับ นะครับ เพจหรือเว็บไซต์เนี่ยนะครับ คราวนี้ดู Big C Super Center มีไหมนะครับ มีครับ นี่ครับ มีหมดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นผมเข้าเกณฑ์ทุกอย่างนะครับ โฆษณาก็เลยมาโชว์ที่หน้าฟีดของผมนะครับ นะครับ ใครที่อยากจะดูว่า Facebook เนี่ย target เราเป็นแบบไหนนะครับ ให้มาที่ facebook dot com นะครับ slash ad นะครับ slash ad preference นะครับ facebook dot com slash ad slash preference นี่ตามนี้เลยพิมพ์ตามนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะใส่ไว้ใต้คลิป เป็นยังไงครับ แล้วก็ผมมีตัวอย่างอื่นๆนะครับ อยู่ในสไลด์นี้ ซึ่งผมก็จะใส่ไว้ใต้คลิปเช่นกันนะครับ สไลด์นี้เป็นตัวอย่าง เช่นถ้าเป็นเคสเมื่อกี้นะครับ ก็คือตัว Freshket นะครับ ถ้าเป็นเคสบ้านและสวนเนี่ยครับ นี่ครับ เนี่ยดูว่าเขา target อะไรนะครับ นี่คือตัวอย่างนะครับ อันนี้ของเกี่ยวกับกันศาสตร์นะครับ ผมก็ทำ targeting ไว้ให้ดูด้วยนะครับ หลายๆธุรกิจก็มาดูตรงนี้ได้นะครับ โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ อะไรวะ